สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้มาเปิดตัวในรถให้ดูเลยนะครับ บิดกุญแจขึ้น1 step นะครับ ระบบไฟนะครับขึ้นโชว์ติดครบหมด นะครับ แล้วก็สตาร์ทก็จะหายไป นี่เชือกเดียวติดครับ ฟืนไฟติดครบคันนี้เลขไมล์การใช้งานอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ 67,500 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น นะครับ คันนี้คือตัวนี่ฮะ Vios หายากมากนะครับ ปี 2021 นะครับ ซึ่งเป็นปีที่ใหม่มากนะครับ หายากมากนะครับในเรทรถมือ 2 แบบนี้นะครับ รถมือเดียวไมล์60,000นะครับ กับ 1.5 ตัวมิด ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทคุณผู้ชมนะฮะ ตัวมิดรองท็อป ออปชั่นก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ จอกลางนะครับนี่ นะครับ รองรับ T-Link แล้วเรียบร้อยนะครับ หรือว่า ออปชั่นต่างๆเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ วิทยุบลูทูธนะครับ FM AM ใช้งานได้ปกติ นะครับ จอก็เป็นจอสีขนาด 6.7 นิ้วทัชสกรีน นะครับ บอกเลยว่าออปชันนี่จัดเต็มเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับให้ดูด้านในกันก่อนแล้วค่อยไปดูบอดี้ด้านนอกนะครับ เปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแบบออโต้นะครับ เป็นแสดงผลแบบ LED นะครับ มีตัวเลขบ่งบอกอุณหภูมิที่ชัดเจนแบบนี้เห็นไหม นะครับ ปรับได้เลยนะครับ อยากจะร้อนปรับเย็นอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ปรับได้เลยนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว โหมดต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกเล่นปรับใช้นะครับ โดยทั่วไปปกติเลย นะใครชอบแบบไหนก็ปรับกันได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ตัวใหม่เป็นเกียร์ CVT เรียบร้อย นะครับ เปลี่ยนเกียร์นุ่มเนียนนะครับผม smooth นะครับ สับเกียร์ R ปุ๊บนะครับกล้องถอยติดให้อัตโนมัตินี่เห็นนะ นะครับครบถ้วนเนาะผมรีวิวให้ดูนะครับ ราคาผมเปิดให้เห็นแบบชัดเจนนะครับ 419,000 นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันแพงหรือเปล่านะครับ มันไม่แพงเลยนะ มันเป็นปี 21 นะครับ แต่ถ้ามันเป็นปี 17 18 19 ราคามันก็อยู่แค่ไม่เท่าไหร่ นะฮะ ถ้าเป็นเนี่ยมีเยอะเลยนะวีออสนะคุณผู้ชมจอดเรียงกันเป็นตับเลย นะครับ ก็หากใครสนใจนะครับ ก็กิ้งก้างติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ด้านข้างนะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ กุญแจเป็นแบบรีโมท นะกุญแจเป็นแบบไขสตาร์ทนะครับ มี traction control ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย สวยครบแบบนี้เลยนะครับ หลังคานะครับ พลาสติกบังแดดมีมาให้สติกเกอร์อยู่ครบ นะครับ ฟืนไฟติดครบหมด นะครับ กระจกมีมาให้คุณครบหมดเรียบร้อยแบบนี้ นะครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือสแกน QR code ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ เรทผ่อนอ่ะให้ดูเลยนะเพื่อความสบายใจ นะครับ วีออสเนี่ยจะผ่อนคันนี้ตกผ่อนประมาณ 7,000 นะครับ 7,400 บาทนะครับ รวมประมาณทุกอย่างก็ประมาณนี้บวกลบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยว่าลูกค้าจะได้เรทดอกเบี้ยตารางไหน นะครับ ตารางที่โชว์อยู่ตรงนี้คือตารางที่ลูกค้ามีเครดิต นะครับ ประวัติเครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็จะเริ่มต้นที่ 2.79 นะให้ดูแบบนี้เลย นะครับ ส่วนรถเรามีการรับประกันอยู่แล้วนะครับ ตัวรถเนี่ยทั้งบอดี้ทั้งคันรับประกันให้เลยนะครับว่า หากมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไมล์นะครับ ตรงนี้ทางเราซื้อคืนทันที 100%นะครับด้วยมาตรฐานของทางบริษัททออโต้ของเรานั่นเองนะครับ ตัวมิดรองท็อปหน้าเขาจะค่อนข้างสวยนะครับ เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ แตกต่างจากตัวท็อปแค่ในส่วนของตัวล้อแม็ก นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปสุดจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็ตัดหมอกคู่ล่างก็จะเป็นแบบ LED แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ภายในที่เป็นตกแต่งเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงแค่นั้นเลยนะครับ ที่เหลือไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ แต่ราคาเนี่ยหายไปเยอะนะครับกับตัวมิดรองท็อปแบบนี้นะครับ มีไฟ daytime ให้คุณแล้วเรียบร้อย นะครับ หน้าเลนใสกริบนะครับ มีไฟ daytime แล้วก็ตัดหมอกนะครับ เนี่ยลูกค้าสามารถเปลี่ยนใส่เป็นหลอด LED ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้หลอดคู่หนึ่งไม่กี่บาทนะครับ มีขายเยอะแยะทั่วไป นะครับ เผื่อใครที่แบบว่าอยากจะได้แบบหล่อๆนะ เปิดไฟกลางคืนไฟตัดหมอกมาแล้วแบบหล่อเลยนะครับ ก็เปลี่ยนซะได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ มากับยางดันลอปนะครับ ยางเนี่ย หากใครซื้อกับผมเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ทันทีละกัน 4 เส้น นะครับ เปลี่ยนให้เลยฟรีๆโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินอีก 7-8 พัน นะครับ ในค่าเปลี่ยนยางนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับ ปรับเลนไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับ กระจก part เดิม นะครับโตโยต้านะครับ ภาษีปี 69 ครับ นะฮะภาษีปี 69 ด้านข้างนะครับ มือจับประตูนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้รถล็อกอยู่ แต่ผมเปิดให้ดูที่ข้างในให้ดูทีเดียวแล้วกันนะครับ ตัวเบาะโดยรวมสภาพสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของตัวดิสเบรกนะครับ ทั้ง 4 ล้อ ระบบเบรก ABS นะครับ ด้านท้ายท้ายเดิมๆนะครับ โลโก้เซ็นเซอร์ต่างๆอยู่ครบ นะครับ กล้องมองหลังมีให้นะครับ แบบนี้เลย ชัดเจน ไฟท้ายสวยงามด้วยนะครับ ไม่มีเหลืองขุ่นหรือว่าแตกร้าวแต่อย่างใด นะครับคาดด้วยโครเมียมลักษณะแบบนี้ นะผมขออนุญาตปลดล็อกรถ แล้วก็ให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างนิดนึง อันนี้คือโครงสร้างด้านหลัง นะครับน็อตทุกอย่างยังคงเดิมหมด นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่ขันไม่ไขนะครับ แผ่นต่างๆอยู่ครบ รูระบายต่างๆ กลมสวย อันนี้คือของเดิมโรงงาน mark เดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมด นะครับ สปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็พื้นที่ใช้สอยเก็บของสัมภาระด้านท้ายก็ค่อนข้างเยอะ นะครับ เปิดมาข้างในนะครับ พวกประแจแม่แรงยางอะไหล่มีให้คุณพร้อม มีให้คุณครบหมด นะครับ นี่ซีลทางมะพร้าวด้านในนะครับของเดิมทุกอย่าง นะครับกระจกหลังก็เดิมนะครับโตโยต้าครบแบบนี้เลย นะครับ ส่วนภายในนะครับเป็นสีดำตัดกับสีโอรสเนาะ สวยงามนะครับภายในก็เป็นเบาะหนังสภาพดีครับ เป็น feel ลักษณะแบบนี้ นะครับสภาพเบาะดีมากสวยมากๆนะครับ confirm นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านในก็เป็นประมาณนี้ นะครับ คอนโซลด้านในนะครับเป็นสีดำนะครับตัดกับสีโอรสสวยมากนะครับจอกลางอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับว่าออปชั่นก็จัดเต็มนะครับตัวเบาะสภาพดีครับผมให้ดู นะครับปีกเบาะต่างๆสวยเลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างเป็นปีใหม่ นะครับแล้วก็เลขไมล์น้อย นะครับหายากมากๆนะครับกับ Vios ปีนี้นะที่ เลขไมล์แบบ เลขไมล์ประมาณนี้แล้วก็เป็นปี 21 นะครับหายากมากนะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตามนี้เลยนะครับ 419,000 นะครับรถปี 2021 มากับตัวมิดรองท็อป นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูนิดนึง เร็วๆนะครับช่องผมใครสนใจรถลองมาดูตัวจริงได้นะครับ ซื้อขายกันแบบตรงไปตรงมาบ้านๆเลย นะครับรถสวยอยู่แล้วไม่ต้อง ใช้คำพูดประดิษฐ์คำพูดอะไรมันที่มันปรุงแต่งขึ้นมานะครับ อันนี้ให้ดูแบบสดๆนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมไม่ขันไม่ขายครับ รูระบายต่างๆกลมสวยหมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว นะครับรูระบายนะครับ ตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับสติกเกอร์ข้อควรระวังต่างๆอยู่ครบนะครับคานหน้าซ้ายขวาของเดิมหมดเลย นะครับ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ นะครับคานหน้าซ้ายขวาของเดิมครับ คานฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน นะครับเดิมหมดทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้ นะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับเกียร์เดิมเครื่องเดิมนะครับรับประกันทุกอย่างเดิมหมดทั้งคัน ใช้งานยาวๆนะครับ 410,000 นะครับ 9,000 บาทเท่านั้นสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือจะสแกน QR code แล้วติดต่อเข้ามาก็ได้นะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ